ข้างในหัวใจที่พัง เธอไม่มีวันเห็นมันได้เลย
เผาก่อนเลย นางชวนให้ไปร้องในอัลบั้มนางจ้า
อีกแล้ว
ชวนให้ร้องในเพลงอัลบั้มนางจ้าทำไมมันไม่ติดต่อกันสักทีวะ ไม่มีคืองงมาก
ใช่ก็จะกินไม่หยุดเวลาตื่นเต้น
Hey guys, it's me Y and welcome back to WAII Vlogs. โอ้ยวันนี้ตื่นเต้นมาก happy มากเลยทุกคน เป็นวันที่แบบรอมานานมากแล้วนะคะ วันนี้หวายจะได้ไปอัดเสียงกับ Your Boy ที เจ ค่ะ ฝันไว้ว่าจะได้ร่วมงานกับเพื่อนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ฉันเป็นแฟนเธอแล้วไม่รู้ตัว และฉันไม่รักเธอ
ฉันก็ไม่ได้พูดสักนิดว่าฉันนั้นไม่ผิดเออไม่ต้องบอกก็รู้นะ เพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่ฉันต้องรู้
ฉันทำไม รักฉันทำไม
I like to be invisible like a miracle cause what you did unacceptable so.
แล้วก็ได้เป็นจริงจริง ๆ นะคะ วันนี้ก็จะไปเตรียมตัวอัดเสียงนะคะ เพลงครึ่งที่เห็นหรือว่า Broken นั่นเองนะคะ ก็เป็นเพลงที่ ที เจ เนี่ยแต่งมาจากรายการ The Share นะคะ เพราะว่าเอิ่มเพลงนี้เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ของเอ่อ JOOX นะคะร้อยคูณร้อยนั่นเองนะคะ ก็เป็นซีซั่นที่ สาม แล้วนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ป่านนี้ก็คงจะได้ดูมิวสิกวิดีโอกันแล้วนะคะ กว่าจะได้ลง vlog นี้ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัดเสียงเดี๋ยวหวายขอตัวไปทานข้าวไปแต่งตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้าว่าวันนี้อัดเสียงจะเป็นยังไงค่ะ ตื่นเต้นทุกคน Oh my god see ya.
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้โหอุ้ยเดซี่หางกระดิกแล้ว
อัดเสียงเอาลูกมาด้วย
ดูหางสิ
ไปค่ะ
เดบิวต์ผมสีใหม่ด้วยนะคะ
เอ๊ะ สวยมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้มาเป็นฉัน
ฮัลโหล หลับเหรอ
งานเยอะ
งานเยอะนะคะ หลับอยู่จ้า
โอเค
อยู่ข้างในหัวใจที่มาได้เลย
ผมสวย ผมสวยมากเลยค่ะแม่
นะ
เข้าไปอัดก่อนนะคะ
ทีที โอ้โห รอด้วยเหรอ ยังไม่เสร็จเลย อือหือเธอเข้าห้องโปรดิวเซอร์
ในหัวใจที่พัง ยังไม่ถึงครึ่งหรอกนะที่เธอเห็นอยู่
โอ้โหกระโดดขึ้น
โอ้โห คิดถึงไปอัดนาน
อัดนะ
เดซี่ก็กินหนมรอนาน
คะ ดีมากจ้า วันนี้อัดเสียงพรุ่งนี้ถ่าย เอ็ม วี เลยจ้า งานนี้แบบมีเวลาเยอะมากนะคะ ไม่มีการเร่งรีบหรืออะไรเลย ฮัลโหล ไปแล้ว thank you มากแก
บ๊ายบาย
ดีใจ คือเพราะมันเป็นโปรเจกต์จุกใช่ไหมคะ เราก็แบบว่าออกความคิดเห็นเยอะไม่ได้ พอไม่มีโปรเจกต์จุกอะเราช่วยร่วมงานกันหน่อย นี่ ได้ยินแล้วนะ
มีเวลาเหรอจ๊ะ
รอบที่แล้ว นี่ปีหน้า สองพันยี่สิบสอง ได้ ไม่ใช่ สองพันยี่สิบสาม นะ เขาบอกว่านี่ เผาก่อนเลย นางชวนให้ไปร้องในอัลบั้มนางจ้า
อีกแล้ว
ชวนให้ร้องในเพลงอัลบั้มนางจ้า อีนี่ก็ดีใจแบบว่าเฮ้ยฉันจะได้ร้องเพลงในอัลบั้ม
อีกแล้วจะไปเผา
ที เจ แล้วสักพักหนึ่งทำไมมันไม่ติดต่อมาสักทีวะทำไมไม่ติดต่อมาสักที ไม่มีคือ งงมาก มันเกิดอะไรขึ้น มันยังไงคะ
ก็รอเพลงเหมาะสมไง
โอ้ โห ไม่เป็นไร ถ้าแกทำให้ก็ willing มากเลยอะ willing ที่จะรอสองสามปี ก็คือมีลูก
ปีหน้า
ถึงจะได้ร้อง เย
โอเค
้ วันนี้นะคะเราก็กำลังมุ่งหน้านะคะไปที่ Music Video Shoot นะคะของ Project ร้อยคูณร้อยของ JOOX นั่นเองนะคะ ซิงเกิลนี้เนี่ยดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงานกับ ที เจ อีกแล้วนะคะ เพราะว่าหลายคนคงจะทราบกันว่าหวายกับ ที เจ เนี่ยเคยมีผลงานร่วมกันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะวันนี้ก็เป็น Night Shoot ด้วยนะคะ จะถ่ายกันตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะจนถึงหกโมงเช้าเลยจ้า จะเป็นยังไงนะคะ ติดตามกันแล้วก็ตามเข้ามาดูกันเลยจ้า
ดีลูก ยาวไว้
พวกเราจะมาชวนทุกคนให้ฟังเพลงของหวายและ TJ
จากโปรเจกต์ JOOX ร้อยคูณร้อยซีซั่นสามครับแบบไม่มีโฆษณาขั้นที่ JOOX ฟังฟรี ร้องฟรี โหลดฟรี โหลดเลยครับผม
ไม่ไม่ตอนนี้เราต้องพูดว่าเริ่มเลย เริ่มเลย
<laughs>
หนูถือดีๆนะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร้อนหนักร้อน
แบบตื่นเต้นเราจะกินเยอะ
ใช่ก็จะกินไม่หยุดเวลาตื่นเต้น
แล้วตื่นเต้นอะไรก่อน
ไม่รู้เวลาทำงานหนูต้องกิน เราต้องกินแบบ กำลังจะเปลี่ยนชุดนะคะนี่ก็เป็นลุคแรกนะคะของวันนี้จ้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ
หันหลังซิผอมมาก
ผอมมากผอมมากเพราะว่าอะไรพอมันเสร็จจ้า
วันนี้เราเปลี่ยนซี่โครงไหมครับ มันก็ของธรรมชาติ
ถ้าถ้าเราผอมธรรมชาติ ตาก็เป็นเบ้าจมูกก็ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ
มองพื้น
ใช่ครับต้องมอง
นี่กระพริบตาน้อยลงนะ
แล้วมอง
มองกล้อง มองพื้น
มองพื้น มองพื้น มอง
ขวากลับมา
ขวา
ไม่ต้องมองกล้อง
อ๋อ
คอเสร็จระวังคอเสร็จแตก
อืม
<laughs>
อืม
เธอถามว่าไหวไหมฉันคงพูดว่าได้อยู่ ถึงเวลาที่ฉันต้องพูดมันบ้าง สิ่งที่ใจ
ยิ้มกว้างก่อนพี่เจ โอเค ครับดี
เอาขนนกออก เอาขนนกออกก็คือเข้ามาจ้วงต่อ
บอกว่าอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้หวายว่าไงรู้ป่ะหวายบอกว่า บอกเรียกเรียกพี่ตาลมาเติมปากเลยฉันอยากได้ตัว แอบแอบ
มือ
ผมก็อยากจะ อ่าเขียนเพลงที่มันมันเป็น part หนึ่งที่คน คนหลาย ๆ คนไม่เคยเห็นของเรา สิ่งที่เราผ่านมาเราต้องเจออะไรบ้างที่มันเจ็บปวดมันก็กลายเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
เพลงนี้เหมือนเหมือนแต่งจากชีวิตของหวายเลย
จริง ๆ มันก็รวมชีวิตของหลาย ๆ คนที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยกันเนาะที่เราไปนั่งคุยกัน คือทุกคนผ่านประสบการณ์คล้าย ๆ กันมา ทุกคนต้องผ่านการถูกบูลลี่ดูถูกหรือคอมเมนต์ negative อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น story ของหลาย ๆ คน
แต่ละคนมีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ยังไง
ต้องถามทีเจก่อนเพราะสำหรับหวายเนี่ยก็ส่วนร่วมก็คือการร้องเพลง การที่ได้
ไม่จริง ๆ จริง ๆ แล้วคือเราเขียนเพลงเนี้ยตั้งใจมาเขียนให้หวาย เพราะว่าสิ่งที่คนเห็นข้างนอกยังไม่เขายังไม่ได้เห็นครึ่งหนึ่งเลยที่เราเจ็บปวดแค่ไหนที่เราต้อง มาถึงทุกวันนี้ ผมก็แค่ ทำดนตรีขึ้นมาให้มันฟังย้อนกลับไปเหมือนยุคแรก ๆ ที่เราเคยทำงานด้วยกัน แล้วก็เนื้อหาก็จะโตขึ้นตามอายุที่เราโตขึ้น
ต้องบอกเลยว่าหวายอยากร่วมงานกับ ที เจ นานละแบบ Your Boy ที เจ นะอยากที่จะมีโอกาสที่จะได้ทำเพลงที่ทุกคนสามารถเข้าเข้าหาถึงหรือเข้าใจเนื้อหาด้วยด้วย character ของหวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันค่อนข้างที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้แม่ง strong เขาคงไม่มีเรื่องกลุ้มใจหรือเรื่องที่ต้องมาคิดมากอะไรหรอกซึ่งที่จริงแล้วอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หวายว่าทุกคนน่ะมันต้องมี feeling นั้นอยู่แล้วรู้สึกดีใจด้วยที่ ที เจ แบบเอา experience นี้ที่หวายได้เล่าแล้วก็รวมถึงที่ทุกคนได้เล่าในรายการ The Share ค่ะมาเขียนเพราะว่าหวายรู้สึกว่าแบบ มันต้องเข้าได้ถึงหลายคนจริงๆเพราะว่าขนาดหวายฟังครั้งแรกก็ร้องไห้นี่ก็รู้ก็บอกกันไป ซิงเกิลต่อไปนะจ๊ะ จะได้
Inferno
ถ่ายห้องเฉยๆวู้ วู้พวกพี่อยู่กันได้ไงวะ
เออ
เราก็จะมาถ่าย Welcome to my bedroom vlog ค่ะ นอนที่สตูดิโอ
โอ้ยมองตรงไกลๆเหรอ และทิ้ง
ฉันจะคิดว่ารักใครทำให้ฉันเศร้านั้นอยู่ข้างในหัวใจ ที่
เด้
เธอนั้นรักฉันหรือเปล่า
เสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะคะจะหกโมงเช้าแล้วนะคะ ก็เป็น night shoot จริงๆนะคะ ตั้งแต่หกโมงเย็นจนหกโมงเช้าจริงๆค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ vlog วันนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ and bye see you เปลี่ยนชุดแล้วจ้าไม่ไหวละ นี่กำลัง ถ่ายรูปฟ้าเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ ว่าวันนี้เราเสร็จหกโมงจริงๆ
Good night.
คืนนี้ขอนอนก่อนนะคะ Good night.